แล้ววันนี้มาเรียกว่าเวทีเราเป็นครั้งที่สองแล้ว
อ๋อเหรอฮะรู้สึกไงบ้างครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม ครั้งนี้นี่นี่เรามีเรียกว่าฉากกั้นไม่ให้เห็นหน้าก่อนเห็นแต่เงาก่อน
ครับ
ยากเข้าไปอีกนะเนี่ย
อ่า
เออแต่วิธีตัดสินเหมือนเดิมชอบกดปุ่มสีเขียวไม่
ค่ะ
ถูกต้อง
ชอบกดปุ่มสีแดง
ครับผม
ค่ะแต่ว่าจะยากอีกนิดหนึ่งคือใช้ปลายจมูกกด
เออ
อ๋อไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องใช้นิ้วกดพอ
จริงเหรอ โอเค
นะครับผม เฮ้ยคิดถึงไอ้หอมมากเลย เมื่อไหร่มันจะกลับมาวะ
ใช้นิ้วกดใช้
ไม่เราเราอยู่กับปัจจุบันก่อน
อ๋อครับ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 
เออ
อยู่กับปัจจุบัน
นะฮะ
อยู่กับปัจจุบัน ค่ะ
ไม่ต้องพูด สมมุติว่ามองผู้แข่งขันปุ๊บเนี่ยคุณต้นขวัญสามารถบอกได้เลยไหม
แค่เงาใช่ไหมคะฟังเสียงนิดหน่อย
ใช่ ฟังเสียงนิดหน่อย
หนูจะบอกเลยว่าประสบการณ์การเป็นศิลปินเข้าสู่ปีที่สิบของหนูแล้ว
นะ
ปีที่สิบเพราะฉะนั้นแล้วมองปั๊บเดียวนี่รู้เรื่องเลย
ใช่ ไม่รู้เลยค่ะ
แม่
ไม่วันนี้มีพี่สาวช่วยไง
ไม่
เราต้องช่วยกัน เราต้องช่วยกัน
เขาเรียกหนูว่าพี่สาวเห็นไหมไอ้
เออ คิดได้ไงว่าเขาจะช่วยอ่ะ
ช่วยเดี๋ยวหนูช่วย
ดูดูสีเสื้อแล้วก็น่าจะอาศัยได้อยู่
เออ
เมื่อกี้คุณทำอะไรอ่ะ
ไปเรื่อยอ่ะพี่เอ
เมื่อกี้คุณทำอะไร
มันเหมือนชุดที่เป่านกหวีด
อ๋อกู้ภัยกู้ภัยอ๋อ เออ
กลับเข้าสู่เหตุการณ์ปกติแล้วกันนะครับ